สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็ปล่อยวัวสิคะปล่อยให้เขาเดินออกมากินข้างนอก ตามท้องทุ่งแล้วค่ะนี่ค่ะ เขาก็จะสบายได้เดินออกกำลังกายค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนทางนู้นก็แม่เขานะคะ ปล่อยไม่ได้ต้องมัดค่ะ กินจนอิ่มแล้วก็นอนพักแล้วนะคะ นกกระยางมาช่วยเลี้ยงค่ะ ดูสิคะยืนรอบเลย เนี่ยค่ะ นก ยืน ยืนรอบตัววัวเลยค่ะเนี่ย ไหมคะท่านผู้ชม นกสวยๆนกกระยาง น่ารักค่ะนั้นบินไปแล้วตื่น อ่าอิ่มแล้วเหรอนอนอ่ะ ลุกได้แล้ว ไปไปไปลุกลุกลุก ไหนอ่ะพันหรือเปล่า นี่เลยค่ะ เราได้สถานที่แล้ว มีความสุขเขาแล้วค่ะทีนี้ มีความสุขทั้งคนเลี้ยง ทั้งวัวนะคะ ได้ปล่อย เจ้าของก็จะได้โละ ไปเที่ยวป่ามั่ง โอ้โห ต้นข้าว ข้าวข้าว โอ้ย เอา เดินเป็นแถวไปกินน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปเลยไปกินน้ำ จะได้กลับมากินอีก นี่เลยค่ะกินหญ้าตามคันนาค่ะ ดูเขาจะอารมณ์ดีมาก ไม่เครียดแล้วนะคะเขาได้เดิน เขาได้เดินเล็มหญ้าตาม ท้องทุ่ง ปล่อยให้มากินน้ำก็ไม่สนนะคะเนี่ย กินหญ้าสบายใจเลย ไปสามชั่วโมง หนึ่งสองสามสองชั่วโมง ก็ประมาณนี้ค่ะ ต้องรีบกลับมาดูวัวค่ะ วันนี้ไปขุดมันเซง มานมาน กลับมา จากขุดมันแซงก็รีบมาดูวัวนะคะ นู่นค่ะวัวล่ามไว้ นี่ค่ะ วัว รีบมากเลยค่ะ ล่ามทิ้งไว้ทั้งวันเลย กะว่าจะให้ลูกสาวมาดูมาจอบบึง ลูกสาวก็ลืม ว้าวุ่นเลยทีนี้ ต้องรีบออกจากป่ามาเลยนะคะเนี่ย อ้าวไป เฮ้ เดินไป โอ้ยเนาะ แค่นี้ก็ดึงไปไม่ได้โอ้ เธอไม่มีแรงเลยเหรอ โอ้ยดูซี่โครง ไปไปพายุ นี่ลูกเขานะคะ กินนมอยู่ ไม่จนซี่โครง โอ้ยเดินไปไม่ยอมหยุดกินหญ้าเลย ดูดู เดินอย่างเดียว เย็นแล้วจะไปไหนจ๊ะ อยากจะไป อยากจะไปอีกเหรอ จะได้เวลาเข้าคอกแล้ว โอ้ยโซดาเอ้ย ตัวนี้ก็ชื่อพายุนะคะ ตัวนี้โซดาสมกับชื่อค่ะ นี่เขาเรียกตามสีของเขานะคะเจ้าเทา สีเทา ตัวนี้ก็ ชื่อน้องนา ตัวข้างหน้าก็ชื่อเบิ้ล ค่ะ กินตามท้องนา ตามคันนา หญ้าตามท้องนายังไม่เกิดนะคะ เพิ่งเกี่ยวเสร็จใหม่ๆ วันนี้ท้องฟ้า มีแต่ เมฆ ก้อนเมฆปกคลุมนะคะ มองไม่เห็นพระอาทิตย์ นี่ค่ะ ดูสิคะ อากาศหนาวแล้วนะคะ บ้านนอก บรรยากาศดีดี ลมพัดเย็นสบาย กำลังพอดีเลยค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อน บรรยากาศท้องทุ่งที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ยังเหลือแค่อัดฟางนะคะ นี่เลยค่ะ รอการอัดฟางอยู่ กินหญ้าดีมากเลยเจ้าพายุ อายุประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะคะเนี่ย ตัวยังน้อยๆไม่มีหัวอาหารอาหารเสริมให้เลยค่ะนี่ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ แต่เขาก็แข็งแรงนะคะ เอา จ้าเอ เอาไปไหนแล้ว ก่อนจะเข้าคอกก็มาเล็มหน้าคอกต่อ ก่อนนะคะ ดูสิคะกินน้ำ แล้วก็เล็มหน้าคอก ยังไม่ยอมเข้านะคะ ยังอยากกิน น้องวัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วก็ภารกิจต่อไป ไปช่วย ญาติ เก็บข้าวนะคะ นี่ค่ะแต่ละวัน ชีวิตคนชนบท
นูนโกรย
นี่เลยค่ะ หลังจากที่ กลับจากขุดมันแซงไป เอาวัวเข้าคอกแล้วก็มาเก็บข้าวเขาเก็บเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้แบบนั่นตัว ใส่ขิง สิบบาทค่ะ กินไส้กรอกเอาเอาแรงก่อนนะคะนี่ค่ะ เก็บใส่ถุงปุ๋ยเสร็จแล้วต่อไปก็หน้าที่ของวัยรุ่นนะคะ นี่ค่ะพนักงานขน สามคนชิวๆ <laughs> สามคนสบายสบาย วัยรุ่นบ้านปรีง
ขึ้นรถเร็ว
น่ารักมาก
ขึ้นรถเร็ว
ขยันเก่ง
แน่แน่ รถขึ้นรถ มามา
โอ้มันแทนที่จังดะใน ได้ไข่ลือดะสเราสังกอด
เร็ว มา
เอารถติดลมมา รถติดเนินติดเนินเอาเข็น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  มาฮอตเลยเนาะ